สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า NSSE คืออะไร ทำหน้าที่อะไรบ้าง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับ NSSE กันค่ะ NSSE หรือคณะกรรมการ Student Engagement คือคณะกรรมการที่ดำเนินการที่ช่วยให้เกิดกลไกและการขับเคลื่อนภายในคณะพยาบาลศาสตร์ เป็นช่องทางในการสื่อสารระหว่างนักศึกษาและอาจารย์ โดยให้นักศึกษาเป็นกระบอกเสียง เพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการปรับปรุง ทั้งในเรื่องการเรียน กิจกรรม และเรื่องอื่น ๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างความเชื่อมโยงระหว่างนักศึกษาและคณะพยาบาลศาสตร์ โดยผ่านการดำเนินการของคณะกรรมการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน ด้านการมีส่วนร่วมของนักศึกษาและศิษย์เก่า เพื่อการพัฒนานักศึกษาในทุกๆด้าน แล้วใครบ้างที่เป็นคณะกรรมการ Student Engagement คณะกรรมการของเราประกอบด้วย ประธาน รองประธาน และกรรมการ ซึ่งเป็นอาจารย์และพี่เจ้าหน้าที่ภายในคณะพยาบาลศาสตร์ รุ่นพี่ศิษย์เก่า และตัวแทนนักศึกษา ได้แก่ สโมสรนักศึกษา ประธานฝ่ายบริหาร ประธานฝ่ายวิชาการ และหัวหน้ากลุ่มเรียนสองภาษา ตัวอย่างกิจกรรมที่คณะกรรมการ Student Engagement ดำเนินการจัดขึ้น กิจกรรมพี่เล่าให้น้องฟัง เรื่อง เคล็ดไม่ลับการฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วย ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทำให้นักศึกษามีความมั่นใจในการขึ้นฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วยมากขึ้น และอีกหนึ่งงานที่สำคัญ คือ การรับเรื่องราวร้องทุกข์และปัญหาต่างๆ โดยนักศึกษาแต่ละชั้นปีสามารถส่งเรื่องราวร้องทุกข์ได้ที่คณะกรรมการ Student Engagement ของแต่ละชั้นปี หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงกิจกรรมส่วนหนึ่งที่ทางคณะกรรมการ Student Engagement ของเราได้จัดทำขึ้นมา หากเพื่อนๆอยากให้พวกเราจัดกิจกรรมอะไร หรือมีข้อเสนอแนะในเรื่องอะไร ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่คณะกรรมการ Student Engagement ได้เลยค่ะ พวกเราจะขอเป็นตัวแทนในการติดต่อประสานงานกับอาจารย์ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาในด้านต่างๆให้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ขอฝากคณะกรรมการ Student Engagement ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Created using Powtoon.